คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับผมศึกหรือ Fishing War นะครับผมวันนี้เรามี 1,500 point นะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนมาขออัดราชาก่อนเลยตัวแรก มาและอัดที่ผมหมายถึงนี่คืออัดหนักเลยนะผม มาโอ้โหเที่ยมาน้อยจัดเลย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้แล้วก็กลับมาอีกครั้งครับผมศึกหรือ Fishing War นะครับผมวันนี้เรามี 1,500 point นะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคนมาขออัดราชาก่อนเลยตัวแรก มาและอัดที่ผมหมายถึงนี่คืออัดหนักเลยนะผม มาโอ้โหเที่ยมาน้อยจัดเลย อะไรวะเนี่ยโอเคหัวล้อมาผมขอวงในๆเลยนะไม่เอาวงนอกนะเว้ย โอเค1ผ่านผม2ผ่านไป2ผ่านไปผ่านไหมผ่านโอ้โห60ไอ้เฮ้ยนึกว่าจะผ่านแม่งโอเค 1,300ครับผมมาไม่เป็นไร ลุยต่อได้ครับเอาวะค้อนมา โอเค ตอนนี้ขาดไป500นะครับผมมาดูกันผมจะได้เพิ่มไหมนะ มาแบบนี้นะอุ้ย560โอเคได้คืนครับ ไปสวยงามทุกคน มาลุยต่อเลย โอเคสลามมาสวย ค้อนติดด้วยผมมาช่วงนี้ช่วงบวกด้วยไป บักเขาให้ โอเคสวยงามได้มาที่410โอเคได้อยู่ เอาวะปูมาเลยผม ไปทุกคนลุยครับ โอเคอุ้ย1,400จากราชาโอเคสวย เฮียแต่ก็อยากได้ปูเหมือนกันนะเฮียแต่ปูจะดูยากกว่าเนี่ยนี่ไงมาตัวหนึ่งแล้วผมสวย ไปมา2ตัวติดครับผมแถมไอ้นี่มาด้วย โอเคสวยงามครับ วันเลยเพกเก็ตมาด้วยแล้วผม ไปตอนนี้อยู่ที่ 6,100 แล้วครับมาลุยต่อดีแบบเนี้ย นี่แสดงว่าดวงผมน่าจะมาแล้วนะครับผมกับ Fishing War วันนี้นะ ไปปูกลับมาอีกครั้งครับรอบนี้เอาวงล้อติดอีกโอเคสวย ไป เอาปูไปก่อนแล้วกันนะมึงอ่ะขอแล้วกันวงล้ออ่ะผ่าน2ไปผ่าน2โอ้โห60อีกแล้วเฮียอยู่ที่ตรงนี้ตลอดเลย อะไรวะเนี่ย อุ้ยโอเคราชากลับมาอีกรอบครับผมแต่ขอลองปูก่อนนะ ปูแม่งไม่มาครับผมราชาก็นิ่งเงียบโอ้โห140โอเคฉลามมาก็เรียบร้อยแล้วกันนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ 5,600 นะแต่อ่ะไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยวผมแถมอีกหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปยิงราชาวานอนแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติดูต่ำกว่า 4,500 เนี่ยผมก็จะพักเลยนะครับผมจะไม่ยิงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปยิงราชาวานอนกันต่อเลยแล้วกันนะแต่ โอเคไป โอเคไปดูกันต่อเลยทุกคน มา หน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้โหราชาวานอนนิ่งว่ะ เฮียโอ้โหต่ำกว่า 4,500 จะได้ทุกคน โอเคดูทรงแล้วนะจะเล่นไม่ไหวนะครับผมอ่ะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนราชาวานอนวันนี้ก็ไม่ได้แล้วกันนะผมก็ถือว่าช่วงแถมมือเบือนไปไม่ใช่แล้วกันนะครับก็